สวัสดีครับ ช่องลุงนัท ชาแนล นะครับผม รับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม เอฟ ซี ทีนี้ก็กลับนะครับเก็บไส้เดือนจนสว่างนะครับเนี่ยเห็นเห็นพระอาทิตย์เริ่มโผล่แล้วครับผม จะกลับครับนะครับ แต่ก็ยังเป็น ลุยน้ำครับ ลุยน้ำนะครับ มีหมามาด้วย ครับแสงจะเป็นจ้าแล้ว เดินลุยเดินลุย <coughs> โอ้ย เป็นบัตร เอฟ ซี โดนน้ำค้าง น้ำนะครับ ก้าวขาไม่ออกแล้ว
มือนี้ออกว่ามือนี้
ก็บ่ค่อยออกปานใด
มือว่านออกพัฒนาเลยบ่
จังว่าหากว่าน้ำเพิ่นมื้อนี้
เจ้าเก็บอันคันเจ้าเห็นในบ้านก็เจ้าเขาเจ้าอยากง่ายอยู่เด้
อืม
เขาเจ้าแพงอยู่เด้ช่วงนี้
อ๋อ
เพราะว่าเขาเจ้าไว้ใส่เบ็ดใส่หยังนะ
เออเออเออ
วางคันแม่นเจ้าของให้บ้านประกอบเขาเจ้าเห็นเก็บขายนี่เอารถมาสิว่าบ่ได้แล้ว
โอ้
รถเปล่าไปเก็บแล้วก็เปล่าเมื่อ เขาเจ้าสิเว้าให้
เก็บหลายๆเขาเจ้าเห็นเขาเจ้าก็อยากแพงติ
เจ้า แม่น อยู่บ้านไหนเนาะพ่อแม่
อยู่นี่บ้านวังยาวนี่
ตามปีเขาเจ้า เขาเจ้าที่ปีกายบ่มีเด้
เออ
ปีกายนี่ เขาเจ้าว่าเขาเจ้าเอามาปล่อยแน่มันมีเสือมีพันน้ำ เป็น หลายถุงปุ๋ยนั่นแหล้วเขาเจ้ามาปล่อยไป ให้ลูกให้เต่ามัน แต่หน้าทงนั่นแล้วไปใกล้เราบ่ได้แล้ว
เรียบร้อยแล้วปะ
เรียบร้อย
ร้อยเรียบ
ค่ะอ่า
อ่าชิเฟอร์เขาได้ขึ้นเลย
เปิดบ่ขึ้นเขาเปิดบ่ออกบัดนี้
น่ะ รถบ่ได้ล็อกจักเทื่อ
มันบอก เดี๋ยวนี้ อยากไว้แน่แล้วเดี๋ยวนี้
เออ
เก็บไปซื้อเบ็ด
น่ะ ลุงไปบ่ได้ดอก เปิดบ่ออก
แต่เก่าคือเปิด
เจ้าซื้อกันจังใด
อืม
เก้ากว่าบาท
จะไปล็อกเฮ็ดหยัง
ตายเพื่อนคนบาดเนาะ
รถบ่เคยล็อกจักเทื่อ
มันถูกล็อกมันซื่อ
บ่ถึกหลอกมัน
ไปแล้ว
เอาเขาคนด้วยบ่เออ <coughs> เราเคยล็อกเลยเนาะ
รถบ่เคยล็อกเนาะ
อืมสิได้ใส่น้ำมันอันนั้นอยู่ดิ
อืม
น้ำมันหล่อลื่น
ตรงลูกกุญแจนะเนาะ อ๋อฟ้าสีคราม ส่องอำไพอะไรคือว่าหกโมงให้กลับกลับดูเถอะ
ฟองเบียร์ฟองเบียร์
ฟองเบียร์ขึ้นรถแล้วลูกมาเร็ว มันขึ้นทางไหนล่ะฮะ
พี่มันขึ้นทางพอมันพี่
ฟองเบียร์ขึ้นรถเร็ว
ทางพี่มันแคบ
มาพูดมาพูดมาพี่เนาะพี่ฟองเบียร์พี่ พี่ฟองเบียร์ มาเร็วมาเร็ว มาเร็ว มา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 ฟองเบียร์ฟองเบียร์พี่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 
ฟองเบียร์ฟองเบียร์
พี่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 มาขึ้นเอาขึ้น พี่พี่ไปขึ้นรถไป อ่าเรียบร้อย กลับเสร็จแล้วพาน ฮะ นี่ว่ามันติดเด้อ
อยู่ว่าแห้งปานนี้
ฮะ
แห้งก็ไปอยู่ว่า
ขึ้นเทิงนี่แหละขึ้นเทิงบ่ติดดอกเรื่องกันเทิง ติดยังก็อยู่ง่ายนะเนี่ยขึ้นเนินเนาะ <laughs> ให้มึงถอยลงไป ขึ้นยากกะแท้ ถอยขึ้นเนินมันมันติดกันลงไปง่ายอยู่
มันค่อยเนาะ
เออยังอยู่ <laughs> ตั้งแต่อัดลงทั้งทีนี่อยู่กันเนินจ่อยจัด
ถอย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 
เอาฟรีเทิงเดี๋ยวก็ฟรีหลัง พอพอแล้วพอแล้วพอเหลือแล้วฉัน แนวเห็นหุงจะไปไกลมันนั่น <coughs> โอ้ท้องฟ้าสีอลามเลย อันนี้ใช่บางเจ้าเลยนะ
คือว่าเขาเจ้า
เขาจะแพงกว่าเนาะ
บ่ล่ะเขาเจ้าเห็นรถใหญ่มาเขาเจ้าว่ามันเก็บขาย
ฮะ เขาก็เจ็บขายด้วยเนาะ
เหนือ
ใครจะมาเจ็บไปกินเดี๋ยวนี้
เนาะ
มันเจ็บปลาน้ำขวัญเลย
เก็บขายเป็นกิโล
โอ้
เดี๋ยวนี้เขาบ่แพงแล้วเขาขอกันเบิดแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวนี้เขาบ่แพงแล้วเขาขอกันเบิดแล้ว
บ่
แค่อีบ่ดีแล้วขอของพี่บ้า
โอ้บ่ มาโนดดิ
เก็บเลยบ่แพง
โอ้ถั่วพอดีคู่เลยเนาะ
อืม
ว่าเลิกคักเกินไปเลย
แพงก็ซุ่มมันหาเก็บอันใส่ ตุ่มใส่เบ็ด
มาบอกกันนะติ
เออมานำหลังเด้
<coughs> ทางลำบากนะ เอฟ ซี เนี่ยทางน้อยๆยังเปียกมือวะ
ตอนน้ำขึ้นพากันเก็บอยู่เลาะแยงนี่ละ
บ่แถวนี้บ่
อืม
ได้หลายบ่
เก็บลงหนทาง
บักหลายบ่
ออกหลาย
มันหนีน้ำเนาะ
อ้าวของงามๆเขาเจ้าตายเบิดเลยจ้ะ
โน้ยน้ำท่วมบ่แม่นน้อย
ท่วมโจดุดเนาะ
อืมโจโดดจ้ะ
โจดุดได้ปี
โจโดดบ่รอดดอกเนาะ สามมื้อนี่ก็ไปแล้วเนาะ สามมื้ออยู่ไหวบ่คือเขา
ได้
ได้บ่
อาทิตย์หนึ่งพอดีซาหัวให้มัน อันนี้เป็นเดือนสองเดือนพุ่น
อ๋อ <laughs>
แต่อยู่หน้าตะวิดยังเน่าฮอดหาก
<laughs> รุ่นเดือนนี่บ่เหลือดอก โอ้ทาง มันน้อยคักน้อยแหน่แท้ทางน่ะ
ทางผู้หลงซาเล้งมาเนาะ
อืม สิเพิ่นสิว่าเรามาหลายคนเด้เนาะเพิ่นให้เรารถใหญ่มาเนาะ
อืม
แก่กันมานี่บ่ เที่ยมาส่ำนี้ล่ะ สองคนเนี่ยติ เพิ่นขี่รถใหญ่มาซื่อๆ โอ้ยทาง ว่ามัน แรลลี่ว่ะ
เฮ้ยยามฝนนี่ค่ะคนนี้
ว่า
เออแต่เขาตะกี้พากันมาอันน้ำบ่ท่วมนะ
อะไรฮะ มันแรลลี่วะอะไรเนี่ย
เออ เอาสลิงมาอัน บ่ปานมานรก
<laughs> เขาบ่ปาดให้เนาะ จะเสียปาดซะเนาะหมดฝนสิเนาะ
ก็เขาแถวนี้ก็ตายเบิด
อืม
เขาก็เจ้างามงาม ปีนี้มันก็ท่วมคักท่วมแน่ แต่ขี้กระเดือนก็ยังหลายว่าซั่นเนาะ
อืมเนาะ
ปีนี้ขี้กระเดือนหลายอีหลีเด้เฮ็ดบ่ทันได้เซาตั้งแต่พัดลงเฮ็ดแต่
ว้าจ้ะ
แต่เก่าเราได้เทื่อหนึ่งคักๆก็พุ่นเป็นอาทิตย์พุ่น
มีมาอีกดิ
เออจังมีมาอีก
<coughs> แม่น้ำท่วมคักได้ปีเนาะ
ท่วมคักจังว่า
อ้อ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  หลุมหลายเว้ยเนาะ งอกแงกงอกแงก โอ้โห โอ้ทางมันเนาะ เออทาง เออเออ เออ สุดยอดทางเลยทางพูนลงมา ชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องลุงนัท ชาแนล ด้วยนะครับ ขอบพระคุณและสวัสดีครับ